สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ถูกอีกแล้ว ยืนยัน คนบ้านอินทาราม อำเภอไชยปราการ ถูกรางวัลที่ 1 จริง ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2568 โดยผลการออกรางวัลมีดังนี้ รางวัลที่ 1 รางวัลละ 6 ล้านบาท 994865 ล่าสุด โลกออนไลน์มีการแชร์ภาพเรื่องราวของผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ที่ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ยืนยัน คนบ้านอินทาราม อำเภอไชยปราการ ถูกรางวัลที่ 1 จริง 6 ล้าน ยินดีด้วยนะครับ และยังมีอีกท่านโพสต์ระบุว่า ปีนี้ไชยปราการ ถูกรางวัลที่ 1 2 คนแล้ว ยินดีตวยเจ้า หลังจากที่ได้โพสต์ข้อความดังกล่าวออกไป ต่างมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก พร้อมกับแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลที่ 1 และมาร่วมแชร์ต่อเรื่องราวดังกล่าวกันเป็นจำนวนมาก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ